กรารนมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุเออ
มา ตามแนวทางงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้ยแต้มได้แต่ว่า เขาเจ้าก็ว่าดีอยู่มันมันได้ตองอยู่แต่ว่าก็ออกตองคือเราคิดอยู่
อืมครับ
เอออั่นฟังเขาเจ้าเว้ามาเขาเจ้าก็ว่าโอ้มันก็แม่นความอาจารย์ตั่วเนาะมันตองอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม ครับ
เออ มันก็มาเขาก็ได้หนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าเนาะ มันก็อยู่ส่ำนั้นหนึ่งบัดมันก็เลย
อืม
เออ มันก็ตองอยู่ก็ดีอยู่ดอก
แต้มลงแต้มนะครับ
เออขึ้นแต้มลงแต้ม เออ
นิมิตฝันของอาจารย์เนาะค่ะ ของพระอาจารย์เนาะงวดที่ผ่านมานิมิตฝันได้หนึ่งหนึ่ง
แม่น ได้หนึ่งหนึ่ง
มันออกสองสอง
<laughs> มันออกสองสองเนี่ยหัวเรา
โอ้ยซื้อขึ้นซื้อลงนี่ เป๊ะเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่ว่าของกระลุด
เออสิลงไป
งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าที่ผ่านผ่านมานั่นก็ฝัน เป๊ะ
ครับ
งวดผ่านมาได้สี่ห้า
ค่ะ
อืม
สี่ห้าตัวเดียวสุดสุดหมู่ อืม มันบ่มันบ่ฝันนี่แหล้วมันก็ฝันแต่คืนเดียวพู้นเนาะนอนเสียมื้อเสียคืนนะครับ
<laughs> นอนเสียมือเสียคืนเด้ออาจารย์
มื้อคืนก็นอนหลับดีดีแต่วันเว็นพู้นน่ะ
อ่า
ก็บ่ฝันแต่วันเว็นจนฮอดตีสี่แหม เช้าเดียวเลยแต่ว่าจ่มให้กันจ่มให้กันอยู่เดะกับจานนิรุตมันนอนเสียคืนคักเนาะเราว่าซั้นเนาะ
เอ้า
เมื่อ เมื่อใดนอนหลับดีดีเพิ่นบ่ฝันว่าซั้นเนาะ
อาจารย์
เออ
หลับสนิท
บ่ฝัน เอ้าสิมาตามต่องวดนี่อาจารย์มีแนวทางไปครับ
ตามต่อตามต่องวดก็ตามต่องวดก็ ฝันอยู่คืนเลขออกหั้นก็ฝันอยู่
โอ้
ฝันต่องวดเลย
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
แม่นคืนเลขออกหั้นฝัน
ฝัน ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าปู่สามองค์ศูนย์น่ะ
หืม ปู่สามองค์
แม่น
ปู่สามองค์นี่มีปู่ใดแหน่ล่ะอาจารย์
เป็นตาตีง่าย
ปู่อยู่วัดนี่แหละซุเพิ่นซุมเพิ่นเคยสูนนี่ล่ะ
อืม
สูนแล้วไปสิไปฆ่าโยมอยู่ในบ้านว่า
ห่วย
สงสัยว่าข้อยนอนขดว่าข้อยหอบ่ทันเพิ่นว่า
<laughs> นอนขด
<laughs> เว้ากันอยู่เดะกับตอนนี้เด้อ
เลยหอบ่ทันเพิ่น
หอบ่ทันเพิ่น
เพิ่นไปก่อนบ่
อุ้ยเพิ่นหอไปเลยบ่อาจารย์
เพิ่นไปก่อนเพิ่นหอไปเพิ่นสูนแรงนะ
ครับ
เพิ่นว่าลบอั่น
ปู่ปู่สามองค์
แม่นเพิ่นว่าลบหลู่เพิ่นว่าซั้น
ปู่สามองค์ในวัด
เออปู่ฮ้องนำก้นปู่อย่าไป ปู่อย่าไปปู่อย่าไปอยู่เดะ
มาแล้ว
อาจารย์รู้จักบ่ว่าปู่
อือ
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดแหน่
จักปู่เพิ่นใส่จั่งใดแหล้วเพิ่นใส่สดางามคือหยังนี่แต่งตัวบักงามหนึ่งหอไป
ฝันแบบนี้อีกแล้ว
บ่บ่เทวดาบ่อาจารย์
จักแหล้ว ก็เกิดปู่อย่าไปปู่อย่าไปหอนำก้นเพิ่นจั่งใดก็หอบ่ทัน
ครับ
เออนอนขดบ่คิดว่าอยู่
ครับ
เออซุเที่ยคือไปก่อนเพิ่นซั้นเดะ
อืม
บัดนี้ไปฮอด ไปฮอดแล้วเพิ่นละฆ่าตายแล้วเพิ่นว่า ฆ่าคนตายแล้ว
ตุยคนตุยแล้ว
คนตุ้ยแล้ว
ครับ
เออไปฮอดเอ้า
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับอาจารย์
ฮะ
เพิ่นไปเพิ่นไปเฮ็ดผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพิ่นได้ฆ่าผู้ชาย
ครับ
เออฆ่าผู้ชาย เอ้าปู่เป็นหยังคือไปเฮ็ดกับเจ้าทหารสิจับเดะปู่ว่าบ่ย้านดอกทหารอันนี้ก็เป็นทหารคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นทหารคือกันเพิ่นบ่ย้านทหารว่าซั้นเพิ่นว่า ยังว่าโอ้ยฮ้องนำว่าซั่นจนว่าตื่นจนว่าสะเดิดยังว่าฮ้องนำเพิ่นบ่ทันยังว่าไปฮอดเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเพิ่นนั่นก่อน
อืม
เออไปเลยเพิ่นนั่นก็ได้โอ้ว่าอั่นไปฆ่าเขาไปไปตุยไปฆ่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นดอกเขาเจ้าอยู่ดีๆปู่เอ้ยว่าซั่นดอกเออศูนย์แรงนะเพิ่นศูนย์แรง
แสดงว่าศูนย์คักจนว่าอันนั้นได้
เออ ผมว่าศูนย์มาแท้น่ะเว้ย
ศูนย์หยังละอาจารย์
เนาะ
สูตรหยังครับ
ตีมึงดูปู่อยู่วัดสามองค์นี่ศูนย์ผู้เพิ่นเคยศูนย์
ศูนย์สามบ่ค่ะ
ข้อยก็นั่งงมอยู่หั่นแหล้วผู้เดียวข้อยเมื่อวานบ่มีผู้มา
อืม
ศูนย์สามบ่พระอาจารย์
พระอาจารย์ตีจะได้ครับ
เอ้อ
ปูสามองค์
อันบ้านเลขที่ที่เพิ่นไปมันหกหนึ่งหกทับหกคือเก่าบ้านเลขที่ที่เพิ่นไปอะนะ
อายุผู้เพิ่นตุยเนี่ยอาจารย์
เท่าใดล่ะ
มี
หกศูนย์เกิดสองศูนย์
หกสิบแปด
หกสิบแปดโอ้ยสี่สิบแปด
สองห้า
อ๋อ
สองห้า
สองสองหาเท่าใดก็
สองห้าสองศูนย์
ข้อยก็บ่คิดไปฮอดพู้นข้อยก็ตีแต่ความฝันโลด
สองห้าสองศูนย์
สี่สิบปี
บาดนี้
ตอนนี้หกสิบแปดสี่สิบแปด
อาจารย์ตีเป็นตัวใดเจ้าค่ะ
เป็น
ปี
หกห้าศูนย์
อาจารย์กล่าวตามอาจารย์แล้วเนาะ
แปดหกศูนย์
อาจารย์เอา เอาตัวได้ก่อนครับ อาจารย์
หกหกห้าศูนย์แปดหกศูนย์
หกห้า
เอาปูปูสาม
ปู่สามองค์
ปูสามว่าเอาอะครับ
บ่เอาสามศูนย์บ่อาจารย์
ก็จะก็จังว่า
ปูสาม
ปูสามปูศูนย์นะ
ก็จัง มันก็ตืมเอาก็ตืมลงโลดก็ได้ว่าเป็นหยัง
ก็เป็นนี่บ่อันที่ปูตีใบมีหกห้าศูนย์เขียนหกห้าศูนย์กัน
เนาะ
อือแปดห้า
หกห้าศูนย์
จ้า
แปดหกศูนย์เขียนไว้หั่นน่ะ
แล้วก็แปดหกศูนย์
เพราะว่าเพิ่นศูนย์เด้ผู้ชายก็สิเป็นห้าเป็นหกอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แปดมาจากไหนครับอาจารย์
เออก็ปู่ได้แปดเออ
ปูนเด้
ปูเป็นแปด
ฮ้องนำก้นเพิ่นปู่อย่าไปปู่อย่าไป
แปดห้าศูนย์
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์เอาโลดห้าศูนย์ก็เขียนไว้เขียนสองตัวก็ได้
แปดหกศูนย์
โอ้ปูนี่เป็นแปด
แม่นนั่นล่ะนั่งงมอยู่หั่นผู้เดียว
ครับ
แล้วกับผู้สิตาสองตัวมีห้าศูนย์หกศูนย์
แม่น
โอ้ยห้าศูนย์หกห้า
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันกับแปดกับแปดศูนย์แล้วก็สามศูนย์นำก็ได้เนาะเออ
ห้าศูนย์หกศูนย์
แล้วก็แล้วก็
อืม
เขียนสามศูนย์ลงไปนำ
เนาะเอาสามศูนย์ไว้น้ำ
แม่น
แล้วก็ตัดนี่ไหมแปด
แน่
อืม
หกหกศูนย์แล้วก็
อืม
แปดห้าโอ้หกห้าแปด
แปดศูนย์
อืม
ศูนย์
นะคือปูคนตัดหมด
อืม
กันไว้หมดเลย
จ้ะ
เอาเอาสะ
แปดหก
เอาสามศูนย์ใส่นำก็ได้เพราะว่าปู่สามองค์หอบ่ทันเพิ่นเนาะมันหอริ้ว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 ไป
แปดหกแล้วก็สามศูนย์
นี่ก็บ่หลายเด้อล่ะเนาะ
ว่าเจ้าของละกองยองของยองก็บ่ทันเพิ่นแล้วที่ว่าสิไปห้ามเพิ่นนั่นนี่เดี๋ยวนี้ว่าสิไปห้ามบ่ให้เพิ่นฆ่า
ครับ
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดย้านกันตำรวจทหารจับว่าซั่นเพิ่นละว่าปู่นี่ก็เป็นทหารตำรวจเพิ่นว่า
ปูสามองค์ศูนย์
แม่น
วงกลมหาศูนย์หกศูนย์
อืม
กับสามศูนย์นะ วงกลมเลย
เนาะ
วงไว้
นี่แหล้วตีง่ายๆกับสามศูนย์นี่แหล้ว
อืม
เพราะ ปูสามองค์
ปลาเพิ่นก็เพิ่นก็เว้าเด้ล่ะมื้อเช้าฮือๆๆสงสัยเพิ่นหัวเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นสิได้แล้ว
ศูนย์ติ
อืม ปลาใหญ่น่ะ
โอ้เพิ่นสิได้มาแล้วติ
เออ อืม เพิ่นคือว่านี่เข้าไปคราวเดียว
นี่มีฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
แม่นฝันขึ้นมาที่สิบหกนั่นล่ะ อืม
หลังเลขออกปุ๊บ
หลังเลขออกปุ๊บ
กับ กลางคืนมากกับมาฝันเลยนอน
วงกลมไปที่
แม่นสอง
ฝันเลย
ห้าศูนย์หกศูนย์บ่ครับ
สองสามคืนมานี่ก็บ่ได้ฝันหยังดอกซื่อๆอยู่
อืม
กับฝันแต่ต่องวด
สิฝันอีกสิฝันอีกบ่บุบัดนี้
ครับ
สินอนเสียมื้อเสียคืนเสียเวรซื่อๆบุ
จะฝันดูดีแล้วอาจารย์
ก็ได้แล้วเด้อค่ะ
แม่นบ่
ฝันเที่ยนี่เด็ดแล้วนี่
ฝันเห็นนี่เด็ดแล้วนี่ติ
ฝันเห็นเทวดาพู้นเนาะ
เออเทวดาสามองค์
จ้า
หอขึ้นจากวัด ว่า เครียดหลายเขามาเฮ็ดหยังให้บุ หอนำก้นหอนำก้นกันริ้วๆๆๆๆไป
หอห้าหอหกบ่อาจารย์
จังว่า
กับ
เพิ่นเป็น
ปูเพิ่นเป็น
แต่ว่าก็ลัดไว้หมดแล้วล่ะเนาะ
ผู้ชายเพิ่นก็สิเป็นห้าเป็นหกตั่วเนาะ
แม่น
ปู่ก็สิเป็นพระปู่ก็สิเป็นห้าเป็นหกตั่วผู้ชาย เออ
พระอาจารย์ฝันต่องวดได้ตัวใดก่อนครับ
หือ
ตีออกมาแล้วได้ตัวใดครับ
หกห้าศูนย์ แปดหกศูนย์ รองลงไปก็แม่นสามศูนย์เท่านั้นน่ะ
ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
ฝันต่องวดเออฝันต่องวดเออ
ฝันต่องวดได้ตัวใดก็จ้า
หกห้าศูนย์กับแปดหกศูนย์
สองตัวเด้ค่ะ
สองตัวก็อยู่นำกันนั่นล่ะรองมาก็ศูนย์สามสามศูนย์ อืม
แล้วก็ตัดที่สามตัว
แม่นเออ
หกห้าศูนย์กับ
ตัดออกก็บ่หลายตัวดอกมันเป็นเลขมัน
แปดหกศูนย์เนาะค่ะ
มันซ้ำกันเนาะมันซ้ำกันตัดออกก็สิบ่หลายปานใด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมสามศูนย์
แม่น
ฝันต่องวดของพระอาจารย์นะคะ
สาม สามศูนย์ อืม
มันฝันจั่งซี้แต่เก่ามั่นใจบ่พระอาจารย์
มั่นใจอยู่ ฝันเห็นเทวดามั่นใจโลด อืม
ฝันเห็นเทวดา
เอาลงเออ
จ้า
อืม
อ่ะนี่นะคะ
มันคืองวดใดก็พระอาจารย์ฝันฝันว่าเทวดามาหับ มาขึ้นไปหาเทวดา
โอ้มันมาออกงวดงวด
พระอาจารย์ฝัน
งวดต่อมา
งวดท้าย
แม่น
เออ
แล้วฝันแม่นอีหลี
มันมาออกงวดหลัง
ค่ะ
ตรงๆเลย
เสียดายเนาะอาจารย์
เออ
ถ้าฝันเห็นเทวดานี่
เออ
บ่พลาด
ไม่ก่อนครับอาจารย์
ฝันว่าปู่อยู่วัดศูนย์ศูนย์แห้งแห้งพากันหัวเวินวานเวินวานไป
ปูจักองค์ครับ
ปู่สามองค์
หอ
หอหอ